สวัสดีครับทุกคน วันนี้ซันชิโร่กับป๊าป๊าจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านของ
มีกะดี้ฮัง
เออ บ้านที่โดนน้ำท่วมนั่นเองดูสิ สภาพเป็นยังไงเนี่ยเละด้วยโคลนไปหมดเลย โอ้โหทำความสะอาดกันเหนื่อยมากเลย
สองสามชั่วโมงเลยนะ
เออพอเสร็จแล้วจะได้แบบไหนเอ่ย
สะอาดเลย
เออแบบนี้เลยดูสิ ก่อนรับชมอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe
Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย
มันเดินเบี้ยวมากเลยอ่ะ มันมันไม่ทรงตัวเลยอ่ะ ลึก โอ้โหโหจม
จมไหม
ตรงตรงเท้าสั่นใหญ่ๆจมรู้สึกชินละ
เออ ชินไหม
ชินดิโอ้เกือบเกือบ
อืม
หรือไม่ก็โดนไปแล้วเนี่ย
โอ้ยถังน้ำลอย เห็นถังน้ำลอยเปล่า
เห็น โอ้โหที่หมาลอย
ขี้หมาเลย
ใช่ไหมน่ะ
เหมือนขี้หมาเหรอ
เหมือนมากแต่มันน่าจะเป็นกิ่งไม้นะ
อ๋อเหรอ อ่า
โอ้โห โอ้จะถึงอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ
ดึงอันนี้ขึ้นมาก่อนที่นี่เหมือนน้ำปิงเป๊ะเลย
อ่า
น้ำปิงจิ๋ว ลากไม่ไหวอ่ะ
เลย เละ
ชาโค
โอ้โห ห้องเลย
ปลาดูชาโค
เละมาเลยใช่ไหมอันนี้ทำ
มันอืดเลยอ่ะ
มีทำความสะอาดไปบางส่วนแล้วลูก
มันเหมือนอึเลย มันใช่อึไหมเนี่ยป้ามันเหมือนมากเลยสีเหมือนมาก
เป็นโคลน เป็นโคลน
ขอส่องหน่อยดิ คันโดนอยู่กัน ห้าปลาดาว
เราทำความสะอาดกี่ชั่วโมงเนี่ย
สามชั่วโมง
อ่า
ไม่ก็สี่ชั่วโมง
ลูกเดินตรงกลางด้านข้างมันชอบมีท่อน้ำมันสุด อ่า
แล้วใกล้ถึงจุดที่มันไม่จมน้ำเอง ช่วงนี้มันท่วมเยอะขึ้นแฮะ
อ่ะเดินตรงกลางๆไว้
เราอยู่ในน้ำชาโค
ลูกเดินตามปามานะ
แห่งจักรวาล
เราจะเดินตามล้อขอบนี้
เราอยู่ในน้ำชาโคแห่งจักรวาล
เดี๋ยวเราจะเดินล้อขอบบนนี้
ปูเปียกน้ำซะด้วย เอาเอียง อยากโอ้ยไอ้จม มันเป็นหลุม
น้ำลดลงเยอะแล้วนี่
โอ้เพิ่มขึ้นบางหากแค่บ้าน
ตรงนู้น ตรงนู้นน่ะลดแล้วตรงที่มันเหม็นเมื่อเช้าอ่ะ
เออใช่
ที่ลูกแอะ
โอ้เริ่มเหม็นเละ โอ้โหเริ่มเหม็นแล้วไม่ไหว
เหม็นไหม ถ้ามันเหม็นมากเลย
แถวนี้คงเป็นท่อน้ำยักษ์อะไร ยืนพักก่อนนะ
เป็นไงบ้างล่ะครับชอบคลิปนี้ของ
ซันชิโร่ไหมครับ
ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe
Sunshiro Channel ไว้ด้วยครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ